ค่ะสำหรับการเพาะเมล็ดต้นอ่อนผักบุ้งนะคะ ขั้นตอนแรกนำเมล็ดไปล้างทำความสะอาดหนึ่งน้ำค่ะ ล้างเสร็จแล้วนะคะ เอาเมล็ดไปแช่ในน้ำอุ่นหนึ่งคืนค่ะ เมล็ดก็จะมีการลอยขึ้นมานะคะ เราก็หยิบออกนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ แช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ ในน้ำอุ่น ผ่านไปหนึ่งคืนค่ะ เมล็ดมีการพองตัวขึ้นค่ะ แล้วก็นำเมล็ดนะคะไปคัดแยกออกค่ะ โดยการร่อนเพื่อให้ได้เมล็ดที่สมบูรณ์ค่ะ เมื่อได้เมล็ดที่สมบูรณ์แล้วนะคะนำเมล็ดลงสู่ดินเพาะที่เตรียมไว้ค่ะ โรยไม่ทับกันนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วกดทับเบาๆค่ะ โรยดินบางๆ ไม่หนาค่ะ จากนั้นพรมน้ำให้ชุ่มดินจนทั่วค่ะ แล้วก็เอากระสอบมาปิดคลุมทับด้วยกระมังอีกใบค่ะ แล้วก็ทับด้วยของหนักอีกทีนึงค่ะ ผ่านไปหนึ่งคืนค่ะ วันที่ 1 เปิดกระสอบออกดูก็จะเริ่มเห็นการงอกของเมล็ดผักบุ้งแล้วค่ะ รากก็เริ่มแทงยาวออกมา พรมน้ำอีกเล็กน้อย แล้วก็ทับไว้เหมือนเดิมค่ะ ผ่านไปวันที่ 2 เมล็ดผักบุ้งเริ่มงอกออกมาเป็นต้นอ่อนแล้วค่ะ ก็จะดันหน้าดินสูงขึ้นมาค่ะ พรมน้ำปิดทับไว้เหมือนเดิมค่ะ วันที่ 3 นะคะ เปิดกระสอบออกดู ต้นอ่อนผักบุ้งก็ดันขึ้นสูงนะคะ พรมน้ำลงไป ยกให้ถูกแสงเล็กน้อยค่ะ วันที่ 4 นะคะ ต้นอ่อนได้รับแสงใบก็เริ่มกางออกมาแล้วค่ะ ให้น้ำทั้งเช้าและเย็นค่ะ วันที่ 5 ต้นอ่อนเริ่มกางใบออกมามากขึ้นแล้วค่ะ พรมน้ำเหมือนเดิม เก็บเปลือกเมล็ดออก และให้ถูกแสงเหมือนเดิมค่ะ วันที่ 6 ต้นอ่อนพร้อมให้เก็บแล้วค่ะ ก็เก็บในวันที่ 6 ก็จะได้ต้นอ่อนผักบุ้งออกมาเป็นแบบนี้ค่ะทำเมนูอาหารเป็นข้าวผัดค่ะ